รวม ห้า ทะเลไทยน่าเที่ยวช่วงหยุดยาว
ไม่ใช่ว่าหินไม่ใช่พัทยา จะพาเธอไปทะเลที่ไหนดี จะพาเธอไปสวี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 หาดทรายมันจะดูสวยถ้าเธอนุ่งบิกินี่เดินจูงมือกับพี่กระโดดน้ำตูมตูม
ที่เกาะเต่าเราไม่ได้ไปเที่ยวทะเลดำน้ำอย่างเดียวแต่ว่าไกด์ที่จะพาเราเที่ยวดำน้ำนั้นเป็นหมาโกลเด้นเจ็ดตัว เดี๋ยวมาบอกวิธีการจองด้วยนะครับ มีหมาแล้วก็ต้อง มีแมว เกาะไข่แมวจ้ะที่หาดขาวน้ำใส และมีประชากรแมวล้นเกาะครับ อยู่จังหวัดพังงาเนาะมีเกาะพระทองที่ไม่มีไฟฟ้าคนน้อยแต่โคตรสวยเลยครับ มีโรงแรมอยู่บนเกาะนะอยู่สบายเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีไฟฟ้า ถ้าใกล้เข้ามาหน่อยนะคนดูก็มีเกาะไร้ชื่อที่สัตหีบ ซึ่งเราจะต้องนั่งเรือใบไปเท่านั้นครับ อันนี้ก็แนะนำ unseen มากๆ และเที่ยวทะเลแบบติด glam ที่ระยองกับการนั่งเรือประมงที่ renovate ออกมาหรูหราหมาเห่า ออกไปโดดน้ำตุ้มๆนะ ไปยังไงอยู่ที่ไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่คนดูจ๋านี่คืออาสาพาไปหลงห้าทะเลไทยน่าไปช่วงสงกรานต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ subscribe อาสาพาไปหลงด้วยนะ
ค่อนข้าง unseen เลยนะครับที่รวมมาให้เนี่ยเพื่อเป็นตัวเลือกให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวกันตั้งแต่ทะเลที่ไปง่ายๆนะขับรถไปได้ แล้วก็ทะเลที่อยู่ไปทางใต้นะครับที่ unseen ประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ไปยากจนเกินไปนะครับมันเป็นปัญหาของทุกบ้านไว้ก็คือ <laughs> พอใกล้สงกรานต์เนี่ยเริ่มร้อนรนแล้วแฟนอยากไปทะเลจังเลยค่ะที่รักค่ะพอไม่ได้วางแผนเบื้องต้นเนี่ยนะครับสุดท้ายก็จะจบที่พัทยาหัวหินที่แรกเลยมันคือไปเล่นทะเลกับน้องหมาโกลเด้น
ทะเลสีสวยขนาดนี้เป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากเกาะเต่านั่นเอง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเกาะเต่าเป็นจุดดำน้ำที่สวยติดอันดับโลกนะ แต่ถ้าเกิดไปดำน้ำปกตินะมันจะดูธรรมดาเกินไปครับ เพราะไกด์นำเที่ยวของเราก็คือ อีเจ้าหมา lifeguard เนี่ยนะครับเขาชื่อว่ามันนี่แล้วก็แฟนต้าจะออกเรือไปกับเราครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องออกลูกหลานเต็มไปหมดเลยมี หก ตัวแล้ว มีน้องบีตังน้องตะวันน้องทะเลแล้วก็น้องทรายนะครับคือเริ่มแรกนะครับลุงชัยแล้วก็ภรรยาของแกคนนี้เนี่ยทำอาชีพเดินเรือนี่แหละแล้วก็เลี้ยงน้องหมาเอาไว้ เวลาออกทะเลเนี่ยก็เลยเป็นห่วงก็พาหมาออกไปด้วยครับทีนี้มันเริ่มชินแล้วก็เริ่มที่จะหัดเป็น lifeguard
โดดไหมฮะโดดเออ
โดดครับโดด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 ตุ้มโคตรน่ารักเลยคนดู และตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มีหมา หก ตัวเขาก็จะผลัดกันออกมานะครับ ไอ้เจ้าพวกนี้มันชอบเล่นน้ำมากครับ เราโดดมันโดด <laughs> และความฉลาดของน้องๆเนี่ยก็คือ นี่ครับเวลาเราเหมือนจะจมน้ำเนี่ยมันจะช่วยชีวิตเราแบบนี้คาบมือเราไปที่เรือเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทันจมเลยบ้าเนี่ยน้องก็จะคาบห่วงยางเราเข้าเรือเสมอ ทั้งที่เรายังปลอดภัยดี เป็น lifeguard ที่ช่วยชีวิตผิดจังหวะไปหน่อย <laughs> และพวกเด็กๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาเจอขยะในทะเลเนี่ยจะช่วยเก็บขึ้นเรือด้วย และน้องๆไม่ได้พาเราไปแค่เกาะเต่านะครับ ไปเกาะนางยวนด้วย เกาะนางยวนเป็นเกาะขนาดเล็กตั้งอยู่ในอำเภอเกาะพังงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรงนี้ก็เป็นแหล่งดำน้ำตื้นที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ แล้วก็พบได้ทั้งปะการัง ปลาแล้วก็สัตว์ทะเลนานาชนิด สมบูรณ์มากนะแนะนำว่าให้มาตอนช่วงเที่ยงๆครับถึงแม้แดดจะร้อนนะครับแต่แสงเนี่ยก็จะส่องลงมาใต้ทะเล ให้โลกเบื้องล่างนี้เปล่งประกายสีสันสวยงาม เนี่ยดูดิมันสมบูรณ์มากอย่างกับในการ์ตูนนีโม่และเกาะนางยวนนะครับเขาเป็นทะเลแหวกที่เชื่อมสามเกาะเอาไว้ด้วยกันนะเหมือนพาราไดส์เลยน้ำใสมากๆจริงๆแล้วบนเกาะนางยวนมีรีสอร์ทด้วยนะครับน่ามานอนสักคืนเหมือนกันจำนวนห้องพักไม่เยอะด้วยคนก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้มาพักเนี่ยก็จะมีเป็นบาร์และร้านอาหารครับเออ happy เลยครับแล้วค่าเดินเรือของลุงชัยแล้วก็น้องหมาหมาเนี่ยเริ่มต้น สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทนะครับก็ตามจำนวนคนนะหารกันก็คนละ หกถึงเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง
ฝากความคิดถึงถึงเด็กๆด้วยนะครับ คือผมไปมาล่าสุดเนี่ยเป็นปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้เขามีลูกหลานแล้ว เออถ้าเจอน้องหมาก็ฝากไซส์ซอกหูหนึ่งที <laughs> บอกว่าพี่ว่านคิดถึงนะครับ หมาไปแล้วภูเก็ตเนี่ยมีอีกเกาะหนึ่งครับเขาเรียกว่าเกาะไข่แมวที่ผมไปแล้วรู้สึกว่า happy มาก หาดใสมาก แล้วก็อุดมไปด้วยแมวเป็นร้อยชีวิตครับ จริงๆเกาะไข่แมวเนี่ยไม่ได้อยู่ในภูเก็ต มันอยู่ในพังงาครับ แต่ว่าเดินทางจากภูเก็ตเนี่ยง่ายที่สุด
นี่หน้าตาของเกาะไข่แมวนะครับมันจะจิ๋วๆแบบนี้และหาดทรายขาวจั๊วะเช่นเดียวกันเกาะไข่แมวเนี่ยจริงๆชื่อจริงของเขาก็คือเกาะไข่ในนะครับส่วนมากคนมาที่นี่นะครับเขาจะเที่ยวสามเกาะเกาะไข่ในเกาะไข่นอกแล้วก็เกาะไข่นุ้ยต้องไปขึ้นเรือที่แหลมหงาภูเก็ตนะครับคนก็เลยชอบคิดว่าเกาะไข่แมวเนี่ยอยู่ในภูเก็ตจริงๆเขาอยู่พังงานะแต่ว่าเดินทางจากท่าเรือนี้ง่ายที่สุดครับเราจะล่องเรือไปทั้งหมดสามเกาะและเกาะไข่แมวเป็นเกาะแรกที่เราจะไปใช้เวลาจากฟากประมาณสิบห้านาทีแมวอยู่ไหนอะแมวแมวยังไม่เห็นแมวเลยแมวอยู่ไหนอะแมวแมวแมวอยู่ในทะเลบ้างไอ้บ้ารอให้เรือจอดถึงฝั่งก่อนสิและนี่คือเกาะที่เป็นบ้านของน้องแมวนับร้อยตัวจิ๋วๆแบบนี้เลยครับนี่ไงเอ้ยอย่ากัดตูด
แมวอยู่ไหนอะแมวแมว แมวอยู่ไหนอะเออ กัดตูดหนูกูกัดหน้ามึงอะไม่โกง
เว้ยทำไมถึงมีน้องแมวเยอะขนาดนี้บนเกาะน่ะเหรอเมื่อก่อนเกาะนี้นะครับหนูเยอะมากๆชาวบ้านเนี่ยก็เลยเลี้ยงแมวเอาไว้จับหนูสักพักหนูไม่มีแล้วครับแต่ว่าแมวเนี่ย <laughs> ขยายพันธุ์จนตอนนี้แมวเยอะกว่าหนูแล้วก็แมวเยอะกว่าคน feel ของเกาะนี้ก็จะมีความพาราไดซ์ที่ยังคงเป็นความ local อยู่ครับมีบาร์น่ารักน่ารักนะแต่ว่าก็จะมีบ้านของชาวบ้านเหมือนกันซึ่งชาวบ้านบนเกาะเนี้ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นชาวมุสลิมนะครับซึ่งพี่น้องชาวมุสลิมชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้วคราวนี้ก็เข้าทางเลยเลี้ยงไว้บ้านละตัวสองตัวเลยจ้ะตอนช่วงกลางวันเที่ยงๆนะน้องๆก็จะไปหลบแดดตามบ้านของชาวบ้านต่างๆนะครับบนเกาะหาของกินง่ายมากนะครับของกินเยอะแล้วก็รวมถึงของกินของน้องแมวด้วยชาวบ้านก็ขายขนมแมวเป็นอาหารเสริมนะครับค่อยๆเลียนะลูกเหลือเอาไว้ให้พี่บ้างพี่จะเก็บไว้กินกับข้าวสวย และถ้าเกิดมาแล้วนะครับให้เดินอ้อมมาหลังเกาะจะเจอกับตรงนี้เป็นโขดหินโคตรเท่เลยครับยังกระหลุดไปดาวอังคารน่ะถ้าเกิดหาไม่เจอก็ถามชาวบ้านได้ว่าโขดหินสวยๆอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเขาพามาเองเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆแน่นอนเพราะว่าคุณอายภรรยาผมแก อินจัดเลยเกาะเนี้ยทุกที่นะ พอมีสัตว์น่ารักน่ารักอาศัยอยู่เนี่ย มันทำให้น่ารักคูณสิบจากที่น่ารักอยู่แล้ว และมุมดำน้ำนะ ก็อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้เกาะอื่นเลย เราก็จะแวะดำน้ำตลอดทางระหว่างสามเกาะไข่นะครับ เนี่ยโอ้โห สวยมากเลยข้างล่างนะ ยังกับแบบจัดสวนนะ แต่ว่านี่คือการจัดสวนที่ละเมียดละไมของธรรมชาติ ซึ่งนอกจากเกาะไข่ในหรือว่าเกาะไข่แมวนะครับ เกาะไข่นอกเนี่ยเป็นเกาะเล็ก ๆ ที่มีความสวยงาม หาดทรายขาว แล้วก็น้ำทะเลใสนะ และก็ตรงนี้คือเกาะไข่นุ้ยครับ เป็นเกาะสุดท้ายในทริปที่เหมือน finale อ่ะคนจะเยอะหน่อย ฝรั่งหน้าตาดีจากทั่วโลกเนี่ยก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ สามเกาะไข่นี่ครบทุกอารมณ์จริงๆครับ ราคาการเดินเรือก็คนละ แปดร้อย บาทนะครับ ราคากลางๆจะประมาณนี้ก็แล้วแต่เอเจนซี่แล้วก็แล้วแต่เรือนะ
อันต่อไปใกล้ครับแต่ unseen เนาะขับรถไปได้สัตหีบกับเกาะที่ไม่มีชื่อทางเราเองเรียกว่า เกาะแห่งความลับ <laughs> ไปเองไม่ได้จะต้องนั่งเรือใบไปเท่านั้นครับ
เกาะที่ไม่มีชื่อครับ เราจะต้องมาสัตหีบนะ แล้วก็มาล่องเรือใบกับสัตหีบ Sailing Club หลายคนจะถามแน่ว่าสัตหีบสวยขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยน้ำมันใสอย่างกับทะเลใต้ สัตหีบ Sailing Club เนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะครับ เราจะเห็นว่ามีเรือใบสีสันสวยงามอยู่ในทะเลเต็มไปหมดเลยนะ อยู่ตรงนั้นแหละครับ ซึ่งก็จะมีเรือใบหลายแบบให้เล่นกันนะครับ อย่างที่ผมเลือกนี่ก็คือเป็นเรือใบที่เรียกว่า Hobies ราคาก็ one day trip เนี่ยคนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ลองไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สอนให้
พี่ขับเลยแล้วกันครับ โอเค ซึ่งเราจะออกเรือกับคุณครูผู้ทรงคุณวุฒิและไม่น่าเชื่อครับระหว่างล่องเรือเนี่ยโอ้โหน้ำใสมากๆนะ ลักษณะของเรือ Hobies เนี่ยก็จะนั่งได้ไม่กี่คนนะครับ และเราจะต้องช่วยกันคุมใบเรือแบบนี้นะครับ แล้วก็หางเสือ แต่ถ้าเกิดอยากมาเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยจริงๆเขามีเรือใหญ่ที่เป็นเรือใบที่ติดเครื่องยนต์นะครับ ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับ และช่วงที่ดีที่สุดก็คือฤดูร้อนในช่วงของฤดูฝนมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยตอนมีฝนก็ต้องเช็คพยากรณ์อากาศแบบวันต่อวันก่อนมานะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นฤดูมรสุมเนี่ยโอ้คิดดูดิ เรือเราลำนิดเดียวนะ อันตรายเหมือนกัน และข้างหน้านั่นแหละครับ เกาะแห่งความลับ เกาะที่ไม่มีชื่อ นี่อยู่กลางอ่าวสัตหีบเลยนะครับ ห่างจากฝั่งประมาณ หก กิโลเมตร ลองเช็คกับทางเรือใบดูก่อนนะครับ บางช่วงจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าบางช่วงเนี่ยจะมีพี่ๆทหารมาฝึกกันที่เกาะนี้นะครับ โอ้โห ดูทรายดิขาวอย่างกับกระดาษ เอ สี่ อ่ะ <laughs> แล้วก็คนน้อยแน่นอนครับ เพราะว่าไม่มีโรงแรมไม่มีไฟฟ้านะ และการที่เราล่องเรือใบมาได้อย่างเดียวเนี่ยมันทำให้โอ้โหสงบมากๆครับ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีแต่เสียงคลื่นทะเลกระทบฝั่ง แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับ นี่ครับ หอยเหม็นครับ หอยเม่นนะ หอยเม่น <laughs> หอยเม่นเยอะครับ แต่ว่าน้ำใสเราก็จะมองเห็นน้องได้ถนัดตาหน่อยระวังไปเหยียบก็พอ ซึ่งการมาเที่ยวเกาะแห่งความลับเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ดำ snorkeling ดำน้ำตื้นด้วยนะ ดูดิ โอ้โห ถ้ามองจากมุมสูง โอ้โห ใสอย่างกับมรกตครับ ตอนผมไปเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ย ทะเลใกล้ๆกรุงเทพ สมบูรณ์ใช้ได้เลยครับ ข้างล่างก็มีปะการังที่ยังมีชีวิตนะ แล้วก็มีปลานีโม เป็นรุ่นใส่ถ่านนะครับ ติดตั้งระบบ เอ ไอ เอาไว้ ไอ้บ้านี่ของจริงปลาจริงๆโว้ยอ่านี่คือหน้าตาของเรือใบที่มีเครื่องยนต์นะครับ นั่งได้หลายคน จะนั่งเรือเที่ยวอย่างเดียวก็ได้ หรือถ้าเกิดอยากเล่นเรือใบจริงๆเนี่ยที่นี่ก็มีสอนนะครับ ทั้งแบบ หนึ่ง วันและ สาม วัน เล่นกันจนเก่งไปข้างหนึ่งครับ แล้วก็สัตหีบเป็นเขตของพี่ๆทหารเรือนะ เราจะได้เห็นวิวทะเลสวยๆพร้อมกับเรือรบใกล้กรุงเทพด้วยครับ อันนี้ไปไม่ยากเกาะแห่งความลับสัตหีบ และที่ต่อไป
เป็นทะเลสำหรับคนดูที่ชอบติดแกรม <laughs> ชอบอะไรหรูหราหน่อยนะครับ อันนี้ราคาสูงหน่อย เราจะนั่งเรือออกไปในทะเล แล้วก็โอ้โหเรือเขาน่ารักมากกำลังคิดเขาชื่อเรือว่า Sun Voyage ผมไปมาทีนึงแล้วบอกเฮ้ย happy มากเลยอะพาเพื่อนๆไปเหมาเรือทั้งลำออกไปนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ กระโดดน้ำตุ้มตาม อยู่ระยองเองเขาชื่อว่าเรือ Sun Voyage
ยังอยู่กันที่อ่าวไทยแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพจังหวัดระยอง นี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าเรือลำนี้เคยเป็นเรือประมงมาก่อนครับ เราจะต้องไปขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมตาลอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งจะพาเราไปเกาะมันในแล้วก็เกาะมันนอก อันนี้แบบติดแกรมของจริงครับ เพราะว่าเรือที่เขา renovate มาเนี่ยเท่จัดสะบัดไหล่ครับ หมายถึงผมเหรอ หมายถึงเรือครับ อ๋อ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศบนเรือนะครับเขาแต่งออกมา cozy สุดๆ ที่สัมภาษณ์มาก็คือคุณวินหนึ่งในทีมของ Sun Voyage เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากการเห็นเรือที่บาหลีครับ ก็เลยคิดว่าทำไมเรือประมงบ้านเราเนี่ยทรงมันสวยอยู่แล้ว จะทำให้สวยติดแกรมบ้างไม่ได้ ซึ่งบนเรือนี่ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็ของว่างให้นะครับมะพร้าวที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่ไหนเลย เพราะมะพร้าวที่นี่ต้องนั่งตากแดดแล้วกินครับ <laughs> อันนี้เหมาะสำหรับใครที่อยากมาถ่ายรูปสวยๆนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับการมาเที่ยวเป็นหมู่มวลแบบติดแกรมทั้งแก๊ง ราคามีทั้งแบบครึ่งวันแล้วก็เต็มวันนะครับ ราคาสูงหน่อยนะ มากับเพื่อนประมาณ ห้าถึงสิบ คนหารกันก็อยู่ที่ประมาณคนละ สองถึงสามพัน บาท ราคารวม welcome drinks ผลไม้เครื่องดื่ม อุปกรณ์ตกปลาเรือคายักแล้วก็อุปกรณ์ดำน้ำนะครับอ่ะเรือก็จะพาเราล่องมาถึงเกาะมันใน เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไร่อยู่ใกล้ฝั่งนิดเดียวเอง ที่นี่บรรยากาศจะเงียบสงบมากๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้พักค้างคืนหรือว่าเล่นน้ำบริเวณชายหาดรอบๆเกาะเลย เพราะเป็นที่ตั้งของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลที่มีทั้งการอนุบาลเต่านะครับ แล้วก็เพาะเลี้ยงด้วย เต่าตะหนุแล้วก็เต่ากระนะครับ กระอะไรรู้ไหมครับพี่ กระมึงพอใจยังไม่ชงมุกต่อไม่ตลกเลย เกาะมันในเนี่ยเรามาได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าแล้วก็ปิด สี่โมงเย็นนะครับ ช่วงน้ำลดจะได้ชมทะเลแหวกด้วยนะครับ และอีกเกาะหนึ่งก็คือ มีเกาะมันในแล้ว ก็ต้องมีเกาะมันนอกสิจ้าคนดี ซึ่งเกาะนี้ก็เงียบสงบเพราะว่าอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือไทย เกาะมันนอกเนี่ยถือว่าเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในบรรดาหมู่เกาะมันต่างๆนะครับ แล้วก็มีที่พักอยู่บนเกาะนี้ด้วย นี่ private สุดๆเลยครับ จะบอกว่าเกาะนี้นะครับ หาดทรายเนี่ยเนื้อละเอียดมากๆ ละมุนเท้าแต่เอาใส่ปากนะมันจะกรอบๆ หรือใครอยากมาจิบเบาๆนะครับ บนเรือเนี่ยก็สามารถออเดอร์เครื่องดื่มได้นะครับ รวมถึง snack ต่างๆนะครับ ก็สามารถแจ้งทางเรือไว้ได้ว่าอยากกินน่ะมีปีกไก่ทอดมีบาร์บีคิวต่างๆนะครับ ลองโทรไปเช็ครายละเอียดล่าสุดอีกทีละกันนะครับ และช่วงที่สวยที่สุด มันก็ต้องเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกสิ ซึ่งเราสามารถขึ้นไปยืนบนดาดฟ้าเรือได้ และก็ค่อยๆโบกมือ bye bye พระอาทิตย์ที่ยิ้มแฉ่งที่กำลังจะพ้นลับขอบฟ้าไป สวยเหลือเกิน
อันสุดท้ายนะคนดู unseen สุดๆเลยเพราะว่าเกาะนี้ครับสวยมากใหญ่มากคนน้อยมากและไม่มีไฟฟ้าเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนนะครับดาวบนท้องฟ้าเนี่ยจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเมื่อกี้ฟังว่าไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นครับคนดูสามารถไปได้แล้วมีโรงแรมดีๆที่น่ารักแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเกาะพระทองพังงา
เกาะนี้ไม่ใช่เกาะร้างแต่อย่างใดแต่เป็นเกาะที่ unseen ที่สุดอีกที่ของประเทศไทย เป็นเกาะที่ใหญ่อันดับ ห้า ของประเทศเลยนะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดของพังงา พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง ตารางกิโลเมตรเลยนะ
เป็นที่อยู่ของชาวมอร์แกนประมาณ สองร้อย กว่าคนครับ วิธีการเดินทางนะครับจริงๆไปได้ทั้งจากระนองแล้วก็จากภูเก็ตนะครับท่าเรือที่ผมมาเนี่ยชื่อว่าท่าเรือคุระบุรีนะครับชื่อคุ้นๆใช่ไหมมันคือบริเวณที่เขาใช้ถ่ายหนังเรื่องมหาลัยเหมืองแร่นั่นแหละครับ
เราจะใช้เวลาจากฝั่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะสมบูรณ์มากๆ เพราะว่าเป็นจุด unseen นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ธรรมชาติเลยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สูดหายใจได้แบบเต็มปอดมากๆครับ และพอมาถึงเกาะเนี่ยจะต้องต่อรถกระบะไปยังที่พักอีก
ไม่น่าเชื่อเลยครับ หาดที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ไม่มีคนเลยล่ะ
อันนี้ตกใจมากครับคนดูไม่เคยเห็นหาดที่กว้างขนาดนี้แล้วก็ศูนย์คนศูนย์คนจริง ๆ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้แน่ๆครับ ทะเลที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย สวยแบบธรรมชาติ และตอนนั่งรถมานะครับเนี่ยให้ดูความกว้างใหญ่ของชายหาดนะด้วยความที่เป็นเกาะใหญ่อันดับที่ ห้า ของประเทศนะ แต่พอมนุษย์อยู่น้อยเนี่ยก็มีสัตว์หายากมากมาย นี่นกเงือกนะครับ บนเกาะมีที่พักเปิดอยู่ประมาณ หก ที่นะครับ ซึ่งที่ที่เรามาเนี่ยชื่อว่า The Morgan Eco Village ย้ำอีกทีว่าไม่มีไฟฟ้านะครับ เขาใช้เป็นเครื่องปั่นไฟแล้วก็โซลาร์เซลล์ครับ เห็นว่ามีพัดลมเนี่ยก็จะมีความติดติดดับดับๆมีไฟตกบ้างนะ และเตรียม power bank ให้ดีครับ เพราะว่าไม่มีที่ชาร์จมือถือ แต่สิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือลมเย็นๆ จากธรรมชาติเพียวๆ และอาหารทะเลของที่พักนี้นะครับยายอยากไปอีกเลยโคตรอร่อยอะน้ำจิ้มของที่นี่ และอาหารทะเลสดแบบสุดขีดนะครับกุ้งหอยปูปลา feel เหมือนไปเที่ยวเกาะส่วนตัวเลยครับ แล้วตอนเช้ามืดเราต้องตื่นมาไปอีกไฮไลท์หนึ่งของเกาะนี้ มีเป็นทุ่งสะวันนาใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอยู่บนเกาะครับ พื้นที่ หกหมื่น กว่าไร่ เฮ้ย ไม่เหมือนไทยเลยเพราะว่าที่นี่มีทั้งป่าพรุ ต้นเสม็ดขาว หญ้าเสือหมอบ ที่ช่วงฤดูร้อนจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมาฤดูฝนเนี่ยจะเขียวชอุ่มเลย และนั่งโฟวิวแบบนี้เข้าไปเท่ระเบิดเถิดเทิง ที่นี่มีสัตว์ป่าหายากมากมายนะครับ ตอนกลางคืนมีค้างคาวแม่ไก่ มีกวางป่า หมูป่า และทรายที่ขาวขนาดนี้เป็นเพราะว่าเป็นแร่ดีบุกนะครับ
กิจกรรมที่เราทำได้ก็คือพายเรือคายักออกมา
เป็น feel ที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับ การพายเรือคายักคนเดียว ที่มองไปรอบข้างไม่มีคนเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูใต้ท้องทะเลกันบ้างดีกว่านะ ธรรมชาติที่ไม่เคยถูกทำลายนะครับ เราควรอนุรักษ์เขาไว้อย่างดี เพราะที่นี่เป็นบ้านของสัตว์นานาชนิดนะครับนีโม่รุ่นนี้เป็นรุ่นชาร์จแบตได้แล้วนะครับ ไม่ได้ใส่ถ่าน ไอ้บ้าบอกแล้วว่าของจริง แล้วก็ยังมีคลองสีครามครับ ที่น้ำจากทะเลเนี่ยจะไหลเข้ามากลายเป็นป่าโกงกาง สมบูรณ์มากแล้วก็สวยมากๆเลยอ่ะเนี่ยดูจากมุมสูงนะครับ เห็นไหมว่าไม่มีคนอยู่รอบข้างเลย มีแค่เราและธรรมชาติล้วนๆนะ ราคาต่อคนนะครับ รวมเรือไปกลับรวมที่พัก แล้วก็เรือไปทุ่งสวรรค์หน้าเนี่ยอยู่ที่ สองวันหนึ่งคืน ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก่อนไปโทรไปเช็คอีกรอบนะจ๊ะ
ครบ ห้า ที่แล้วแต่ว่ามันคิดออกอีกเยอะเลยครับ อย่างล่าสุดที่ไปมานะที่ชุมพรเนี่ยมีทะเลเรืองแสง ซึ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับไอตัวแพลงก์ตอนเรืองแสง แต่ว่ามันจะน้อยกว่าช่วงที่ผมไปแล้ว แต่ว่าก็น่ารักอยู่ดี เพราะว่ามันมีหลายอย่างนะทั้งบ้านโฮมสเตย์ที่เราไปพักเนี่ยที่นี่คืออ่าวครามที่ชุมพรนะครับตรงนี้คือถ้าไปเจอคุณลุงเจ้าของบ้านแดนโดมโฮมสเตย์เนี่ยคือแกตลกมาก เราจะได้กินปลาหมึกสดๆที่ทางบ้านเนี่ยเขาบามหมึกครับเป็นกรรมวิธีที่ unique มากๆ
แถมให้อีกที่หนึ่งครับ อันนี้เพิ่งไปมาไม่นานประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ สุดยอด unseen ของชุมพรครับ อ่าวคราม ตรงนี้นะครับเป็นชุมชนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่นะไม่ได้อยู่บนเกาะ ผมไปพักที่พักที่ชื่อว่าแดนโดโฮมสเตย์ครับ เป็นบ้านชาวบ้านที่ทำประมงอยู่ตรงนี้ครับ ที่บรรพบุรุษของเขาเนี่ยเริ่มต้นการบามหมึก มีห้องพักที่มีแอร์ด้วยนะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้ และอาหารที่เขาทำให้เนี่ยขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่จับได้ในแต่ละวัน ปูแน่นๆอีกแล้วนะครับ สดแบบยังไม่ตาย มาเที่ยวโฮมสเตย์เนี่ยคุณลุงแกคิดคนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณมา สองถึงห้า คนเนี่ยรวมที่พักอาหารสามมื้อแล้วก็พาออกมาเที่ยวด้วย ซึ่งก็จะพาล่องรอบๆตัวอ่าวเนี่ยนะครับ แล้วก็พาไปเกาะกุลา unseen อีกแล้วครับ เป็นเกาะเล็กๆ ที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสัมปทานรังนก ปัจจุบันนะครับกลายเป็นที่อนุบาลเต่าทะเล เงียบเชียบมากๆ สดชื่นสุดๆ ปลาในน้ำทะเลเนี่ยเราก็จะเจอกับปลาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนใบไม้เลยดูดิ แล้วก็จะได้เจอกับน้องเต่าที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ไฮไลท์จริงๆเนี่ยมันอยู่ตอนกลางคืนคนดูจ๋าครอบครัวของบ้านแดนโดมโฮมสเตย์เนี่ยเขาเริ่มต้นการบามหมึกนะครับเป็นเหมือนการยกยอในทะเลครับแต่ว่าใหญ่มากๆแล้วก็บามแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โห หมึกเพียบเลยอุดมสมบูรณ์มากๆเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้กินหมึกสดๆนะใครอยากกินสดๆแบบนี้ก็ได้แต่ว่า นี่ครั้งแรกจริงๆแล้วก็ไม่เอาละ <laughs> กินแบบสุกดีกว่าสดมากหวานมากๆนะครับแต่ไฮไลท์ของไฮไลท์และไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ทะเลเรืองแสงเคยเห็นหรือเปล่าเออหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในไทยมีแบบนี้นะครับตอนกลางวันเนี่ยเราจะเห็นเขาเป็นแพลงก์ตอนลอยอยู่บนน้ำเนี่ยแต่ว่าพอตอนกลางคืนปุ๊บ พอเราสัมผัสน้ำนะครับ มันเรืองแสงแบบนี้เลยอะเฮ้ยเหมือนในเรื่องอวตารเลยครับแล้วพอจุ่มมือลงไปนะสารเรืองแสงของแพลงก์ตอนเนี่ยก็จะติดมือขึ้นมาด้วยหรือเวลาที่น้ำอยู่นิ่งๆแล้วมีปลากระโดดเนี่ยเราจะเห็นเป็นเรืองแสงแวบๆๆๆๆๆๆอันนี้ก็แนะนำนะครับแต่ว่า ฤดูของแพลงก์ตอนเรืองแสงเนี่ยช่วงที่เยอะที่สุดก็จะเป็นช่วงต้นปีนะครับจนถึงช่วงต้นมีนา ก็เป็นอีกที่ที่แนะนำให้ไปอย่างยิ่งยวด
ยังมีอีกหลายที่มากๆเลยอะนึกไม่ออกแล้วตอนนี้เมื่อกี้เราเขียนกันไว้ห้าที่ที่น่าไปเนาะสุดท้ายมันงอกมาเต็มไปหมดเลยอะแล้วผมเชื่อว่าในคลิปนี้เนี่ยมันจะงอกมาอีกเป็นร้อยๆที่เลยนะครับเพราะว่าคนดูน่าจะมีในใจว่าทะเลไหนในไทยเนี่ยน่าไปที่สุดพิมพ์มาไว้ครับเป็นตัวเลือกให้กับคนที่กำลังหาที่ไปหาทะเลไปเนี่ยจะได้ไปกันนะครับมีที่ที่สวยกว่าของเราก็ก็ได้นะไม่ติดนะ <laughs> ยอมแพ้ให้นี่คืออาสาพาไปหลง ห้าทะเล ไม่ห้าละผมว่าน่าจะมากกว่านั้นแล้วครับรวมทะเลไทยน่าเที่ยวที่ไม่ใช่พัทยาและหัวหินไปเที่ยวทะเลกัน